มึงกัดอย่างนี้มึงเลียขากูเลยดีกว่าไหม มาบ้าโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ยฮะ เอ็งเป็นใครเนี่ย นี่บอกมันยิงไข่แตกเลย
โอ้ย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 อันนี้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มันเหี่ยวแล้วจะยิงทำไม
เอ็งมีความอะไรกับว่ามาเดี๋ยวนี้
เออ โอ้ ข้านำสารจากพระเจ้ากรุงธนชัยมาให้สี่กษัตริย์
อ๋อสารจากพระเจ้ากรุงสนชัย เอ้ย เจตบุตรความเขลาไม่รู้เท่าชูชกที่แกมาโกหกจึงชี้ทางบอกให้ มาเถอะมาเราจะพาไปส่ง
แล้วไปส่ง
ปากหลอกทางลงยังต้องเดินอีกไกล
แล้วอีกใคร
ว่าปากออกทางกงว่ายังต้องเดินอีกไกล ไว้ทำเนียมเข้าป่าว่านอกก็ต้องชมนกเรามาเดินทางโลกแล้วก็ต้องชมไม้ว่าเรามันอยู่ในเมืองว่าแสนจากเครื่องเข็น
แล้วเครื่องเข็น
ว่ายังไม่เคยได้เห็น สิ่งอะไร
แล้วอะไร
เอ้ย เจตบุตรจึงบอกนูนนะต้น ตะแบกกลางต้นมันแตกแต่ข้างโคนไม่ตายดูมันแบะแผลบ้านเหมือนเอาขวานไปบ่ง เป็นรูปลวงโลกและเป็นร่องน้ำไหล ฝูงปลาใหญ่น้อยแถมมีหอยตัวนิดเข้าไปแตะปากติด อยู่เบื้องใต้ มันมีเมือกน้ำมาจนไม่อยากจะมองปลาช่อนหาช่องมันเอาหัวเข้าไปใช้ช่องเข้ามันครับ จึงขยับถอยออกถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออกมันหนังหล่นหัวถลอกเฮ้ยแต่เลือดไม่ไหล
โอ้
มันเก่งมันเก่ง
โอ้โอ้โอ้เก่งจริงๆ
มันถอยออกถอยเข้าจนปากอ่าวละเป็นมันนะ
โอ้เป็นมันเลย
แล้วเป็นมา
เรายืนดูเฮ้ยมันก็ดัน เข้าไปได้
เข้าไปได้
เอ้ย ว่ายืนดูมันก็ดัน เข้าไปได้โน่นแน่ต้นมาฟาดมาถัดมา ควิดแถมยังไม่ลูกติดอยู่สองใบ ว่าดูไปมันโกนว่าดูโคนมันรกแถมยังไม่ไข่นกก็เข้าไปอยู่ข้างในปลายตอมันแตกมาเหมือนแฝกบาดว่าปลายโคตรแทบขาดแถมข้างโคนมีไข่ ด้วยนะแต่ข้างโคนเนี่ย
โคนมันมีไข่
ใช่นี่เดี๋ยวข้าจะบอก รูปพันธ์ เมื่อกี้ ปลายตอนมันแตกเหมือนแฝกเอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้ข้าร้องว่าอะไร ข้าบอกเองว่าอะไรโอ้ข้ามันความจำสั้นเห็นอะไรหลายอย่างไม่เคยเห็นก็แบบเลอะเลือน
ไข่นกเข้าไปอยู่ข้างใน
ปลายตอมันแตกมันงี้เนี่ยมันแตกนิดเดียวแหละ
อ๋อ
เออมันเหมือนแฝกผ่านข้าก็ไม่รู้ว่าอะไร
ใช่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 
ปลายมันก็โคตรแบบโคตรแทบขาดอย่างเงี้ย
อ๋อปลายมันแตกมันคลอดด้วย
แล้ว โคตรอย่างนี้ก็บอกว่าไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันมีไข่
โอ้โห โอ้ คุณนะต้นเนี้ย
โอ้ฉันก็ว่ามันคุ้นๆแต่ฉันไม่รู้จักว่าปลายตอมันแตกว่าเหมือนแฝกบาดว่าปลายคอดแทบขาดแถมข้างโคนมีไข่รอยมันถูกน้ำฝนว่าตั้งแต่ต้นเดือนห้าเหตุไฉนฟ้าผ่ามาแต่เดือนอายน่าอัศจรรย์ว่าน่าขันเสียจริงๆ
แล้วเสีย
ว่ามันไม่มีกิ่งแต่มีลูกสองใบ
โอ้ย มันไม่มีกิ่งและแต่มีลูกสองใบจะชมหนักชักช้าเดียวเวลาไม่รอเพื่อนเกลอจงเดินต่อไปทางใต้
ว่าเพื่อนเกิดจึงเดินต่อไปทางใต้ เอาอย่างนี้แล้วกันว่าตัวฉันขอลา แล้วขอลาว่าวันหลังจะมาพบหน้ากันใหม่